จากข่าวคราวอาชญากรรมในบริเวณจุดเสี่ยงยามค่ำคืนในกรุงเทพที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นซอยเปลี่ยว สะพานลอย ป้ายรถประจำทาง ท่าเรือ หรือแม้กระทั่งจุดขึ้นลงรถไฟฟ้า ได้สร้างความหวาดผวาและความรู้สึกไม่ปลอดภัยให้กับประชาชน ดังนั้นทั้งทางภาครัฐและเอกชนจึงได้ประสานความร่วมมือกันด้วยการดูแลปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อให้ประชาชนพ้นจากสิ่งที่เราเรียกกันว่าภัยจากความมืด ซึ่งเป็นปัจจัยหลักของปัญหาที่เกิดขึ้น เนื่องจากการขาดแสงสว่างที่เพียงพอนั้น จะเป็นโอกาสที่ทำให้กลุ่มมิจฉาชีพลงมือก่ออาชญากรรมได้ง่ายขึ้นค่ะ
เออพอเราได้ยินข่าวอาชญากรรมตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าตามวิทยุนะครับว่ามันเกิดการ วิ่งราวหรือว่าเกิดการจี้ปล้นกันเราก็เลยเกิดความห่วงใยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนคนไทยนะครับก็เลยจัดแคมเปญ Lamptan Man ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเเพิ่มแสงสว่างตามจุดเสี่ยงในกรุงเทพแล้วก็ย้ำจุดยืนของเราด้วยว่าเรา save พลังงานด้วย save ไฟด้วยแล้วยังจะ save ชีวิตของคุณได้ด้วยทางบริษัทของเราก็จะจัดทีม Lamptan Man นะครับหรือมนุษย์มีไฟนะครับเพื่อลงพื้นที่ตามจุดเสี่ยงนะครับทั่วกรุงเทพเพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับแล้วก็ทางทีมงานของเราเนี่ยจะเป็นผู้ชายล้วนจำนวน ยี่สิบ คนพร้อมมีชุดป้ายไฟนะครับจะถูกดีไซน์มาให้โดดเด่นนะครับเพื่อเป็นที่สะดุดตานะครับแล้วก็ทางเราก็ได้คำนวณหาจุดเสี่ยงในในในกรุงเทพนะครับว่าจุดไหนเนี่ยเกิดเหตุการณ์จริงแล้วก็เกิดเหตุการณ์บ่อยๆนะครับก็คือเราก็รวบรวมกันมาได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า จุดนะครับแล้วก็เราจะให้ Lamptan Man เนี่ยไปอยู่ตามจุดจุดละสี่คนหมุนเวียนสลับกันไปนะครับ
สังคมจะดีได้ คนไทยต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะ